ปทุมธานีเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวคลองหมายเลข สาม ผลักดันชุมชนสู่แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดศาลเจ้าตำบลบ้านกลาง อำเภอ เมืองจังหวัดปทุมธานี สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานี จัดกิจกรรม สร้างการรับรู้เปิดเส้นทางท่องเที่ยวคลองหมายเลข สาม ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนคลองหมายเลข สาม เพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานรากผ่านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โดยมีนายสมคิดจันทมฤกผู้ว่าราชการจังหวัด ปทุมธานีเป็นประธานในพิธีเปิดงาน นายสมคิดจันทมฤกผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่าเส้นทางคลองหมายเลข สาม เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาสายเดิมที่เคยใช้ขนส่งสินค้าซึ่งปัจจุบันนี้ไม่ได้ใช้เส้นทางนี้ในการขนส่งสินค้าแล้ว ในการพัฒนาจังหวัดปทุมธานีให้กลายเป็นเมืองน่าเที่ยวจำเป็นต้องผลักดันพื้นที่ทางเศรษฐกิจแห่งใหม่ โดยเน้นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม จังหวัดปทุมธานีเห็นว่าพื้นที่ระหว่างคลองหมายเลข สาม และแม่น้ำเจ้าพระยามีสภาพพื้นที่เป็นเกาะซึ่งอาจจะมีขนาดใหญ่เป็นสองเท่าของเกาะเมืองอยุธยา อีกทั้งชุมชนมีทุนทางวัฒนธรรมที่หลากหลายเป็นอัตลักษณ์อาทิประวัติศาสตร์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีสถาปัตยกรรมการแต่งกายอาหารภูมิปัญญาท้องถิ่นตลอดจนความงดงามทางธรรมชาติของชุมชนเป็นเสน่ห์ สามารถใช้เป็นจุดเด่นสร้างความน่าสนใจดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่นิยมท่องเที่ยวแลกเปลี่ยนประสบการณ์มาสัมผัสกลิ่นอายการท่องเที่ยววิถีชุมชนจึงทำให้เกิดการจัดกิจกรรมสร้างการรับรู้เปิดเส้นทางท่องเที่ยวคลองหมายเลข สาม ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนคลองหมายเลข สาม ขึ้นมาเพื่อพัฒนาศักยภาพชุมชนสู่ชุมชนท่องเที่ยววิถีวัฒนธรรม โดยการฟื้นฟูส่งเสริมการท่องเที่ยวและวิถีอัตลักษณ์ชุมชน ให้พื้นที่คลองหมายเลข สาม กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสร้างสรรค์แห่งใหม่ของจังหวัดปทุมธานี ด้านนางลัดมาธารีเกตวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่าจังหวัดปทุมธานีได้มอบหมายให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีจัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนคลองหมายเลข สาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมให้เป็นสินค้าและบริการทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจ สามารถจำหน่ายสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในชุมชนและเพื่อพัฒนาศักยภาพชุมชน ให้สามารถรองรับการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน โดยฟื้นฟูสืบสานส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมวิถีชีวิตการปรับปรุงแหล่งเรียนรู้แหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และเชิงวัฒนธรรมในพื้นที่ชุมชน วัดศาสนสถานที่อยู่ในเส้นทางคลองหมายเลข สาม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนและภาคส่วนต่างๆในการพัฒนาพื้นที่ให้มีศักยภาพในการจัดการท่องเที่ยวอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน โดยมีกิจกรรมตามโครงการดังนี้กิจกรรมเรียงร้อยเรื่องราวจัดทำข้อมูลด้านวัฒนธรรมและศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของชุมชนที่ตั้งอยู่ในเส้นทางคลองหมายเลข สาม ที่ได้ความร่วมมือเสนอแนวคิดการจัดกิจกรรมตามโครงการร่วมกับคณาจารย์คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพกิจกรรมพัฒนานักเล่าเรื่องและการเป็นเจ้าบ้านที่ดี จัดการอบรมในวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน ห้าสิบ คน โดยมีผู้นำชุมชนประชาชนและเยาวชนที่อยู่ในพื้นที่เส้นทางคลองหมายเลข สาม เข้าร่วมอบรมกิจกรรมเชื่อมแหล่งแจ้งเส้นทาง โดยประชุมร่วมกับคณาจารย์คณะนิเทศศาสตร์และคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพจัดทำเส้นทางท่องเที่ยววิถีชุมชนคลองหมายเลข สาม โดยมุ่งเน้นศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของชุมชนและสะท้อนอัตลักษณ์วิถีชุมชนคลองหมายเลข สาม กิจกรรมพัฒนาต่อยอดสินค้าภูมิปัญญาจากชุมชน จัดการอบรมในวันที่ หกถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน ห้าสิบ คน โดยมีผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน ประชาชนและเยาวชนที่อยู่ในพื้นที่เส้นทางคลองหมายเลข สาม เข้าร่วมอบรมกิจกรรมสร้างการรับรู้เปิดเส้นทางท่องเที่ยวคลองหมายเลข สาม ในวันนี้ ณ วัดศาลเจ้าตำบล บ้านกลางอำเภอ เมืองจังหวัดปทุมธานี โดยมีกิจกรรมภายในงานดังนี้การจัดจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชนจำนวนกว่า สิบ ร้านค้าการสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่นจำนวน ห้า รายการการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านจำนวน สาม ชุดการแสดงการดำเนินการในครั้งนี้ได้รับความกรุณาจากพระครูรัตนธรรมรักษ์เจ้าอาวาสวัดศาลเจ้าคณาจารย์คณะนิเทศศาสตร์และคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนเครือข่ายสภาวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีและผู้ประกอบการในจังหวัดปทุมธานีซึ่งร่วมกันสนับสนุนให้ชุมชนในพื้นที่คลองหมายเลข สาม ก้าวสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสร้างสรรค์แห่งใหม่ที่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ทีมงานข่าว บี ซี News จังหวัดปทุมธานีรายงาน